สวัสดีครับ บ่าวดินขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับเช้าของวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ครับ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่าครับ มาพร้อมดุกดิกพร้อมบ่าวโจ้ครับ
สวัสดีครับ
อู้นครับ ดุกดิกเขี้ยวกุดก็มาด้วยครับ เบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้อง ว่าสิหัวสิมีบ่ครับ แต่ก็เห็นห้อยเขาเจ้าสับไปมันเขาเอาหนีเบิดแล้วบ่
โอ้ย แต่ว่าเป็นตรงขึ้นกันนี่
ตัดเอาก่อนบ่ มันเอา มันก็สิขึ้นคือว่าเนี่ย พี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขม ร่างเห็ดอุปุอยู่นี่ โอ้ย มันดอกงามแต่นี่ นี่ ตัดเอาเนี่ย เห็ดผึ้งขมครับ ปาดขา บักใหญ่ ดอกงามเนาะ
ดอกแบบหนาเลย
ปาด หนาอึ้งตึงเลยครับ โอ้ย ดอกงามครับ
ดอก
ขึ้นข้างบนนะ นะ โอ้ย เห็ดอุปุอยู่เลยพี่น้อง
กำลังออกสินะ พี่ดอกนะ
ฮะ
ออกอีกได้นะ เรื่อย
เขี้ยวกุด โอ้ สิขึ้นข้างบนพุ่นเลย เพราะมึงว่าลงแล้วข้างล่าง
เขาจะย่างเลาะไปนี่
หาเห็ดพี่น้องเอ้ย สิบ่ถืกเลขถืกเบอร์แน่บ่ บ่ได้ซื้อปีกซื้อขนแดนเซอร์นำเขา บ่ สิมาเบิ่งทางพี่ก่อน ดินก็อยากเป็นหมอลำก็อยากมีชุดแดนเซอร์แดนเซอร์นำเพิ่น โอ้ย วาสนาสิบ่มีโชคนำเพิ่นเนี่ยบ่ แม่ FC เอ้ย ดุกเด็ก ดุกเด็ก มาลูกมา เอาเลย เอาลาบ่ อ๋ออันนี้มันเป็นกระแดงครับ เอาข้างบนครับ นี่ ดอกนี่พี่น้องไม่ปลาหน่อใหม่ ออกมาเนี่ย ออกลักออกอีกคือบ่จัก พี่น้อง พี่น้อง พวกนี้ กำลังพ่นก็มีครับ พุ่น บักใหญ่นึงก็มีพุ่นน่ะ เอ้ย สุดยอดเลยครับพี่เมย์ครับ น้อย ปาด โอ้โหไปจุดได้ละครับ งานนี้ก็ดี โอ้ย เฮ้ย หนอบักใหญ่เลยครับแม่ๆครับ นี่หนอนึง อุ้ย กล้องก็บ่ได้กด โอ้ย มีบ่ ใช่ เปิดหน่อนี่คือหน่อใหญ่แท้ อวบอันเต่งตึงมากเลยครับหน่อนี้ อุ้ย หน่อนี่พี่น้อง หน่อใหญ่แท้ ปาด ว่ามันสิเป็นโลพุ่นบ่ครับหน่อนี่ มาเฮ็ดอุปุคือคนขุดแท้ครับ พุ้นน่ะ โอ้ย อุ้ย กำลังเผา พุ้นน่ะ ตัวนออวบๆ ครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ คำนี้จะใช้ได้กับทุกคนไหมเนาะ <laughs> ส่ำนี่คือพวมเผาเนื้อหลายๆ ครับ แม่ๆ ครับ ป๊าด หน่อนี่ นางดินนะครับเนี่ย ดูสิ ว้าว สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ เฮ้ย กิ่งขลุมบัว ปีนไป ไป ไป ลุกดิกไป เฮ้ย แหนง แหนง แหนงแบบนี้ก็เลย ตัวมันอ่อนนี่เนาะ ก็ได้ลง เห็ดหน่อไม้ เห็ดหน่อไม้ถุง ป่าหน่อไม้ครับพี่น้องผม หน่อไม้ไผ่ป่าครับ บางทีการถ่ายทำของบ่าวดินกะสิเน้นอยู่ที่หน่อนะครับ ก็มีพี่น้องคนทักมาว่า คือบ่เห็นบ่าวดินบุก ฉากที่บ่าวดินบุก บ่าวดินก็บ่ได้เอาลงดอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันเมื่อยครับ จักไผสิมาถ่ายให้ครับ <laughs> บ่าวดินก็สิลง เห็นหน่อไม้บ่าวดินก็เอาลงครับ บุกคือกันเบิดสุผู้สุคนล่ะครับ หาหน่อไม้ไผ่ป่า เพราะว่าทุกหม่องทุกบ่อนก็มีหนามนี่ครับนี่ เป็นไปบ่ได้ที่เฮาจะไปถ่ายทำหน่อไม้ด้วย <laughs> ว่าเพิ่นตั้งเจ้าคออยู่บ่มีหยังบดบังครับ บดบังครับ บุกคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฉากที่บ่าวดินบุกไต่นั่นไต่นี่ บ่าวดินบ่ได้เอาลงเด้อครับ ลงแน่บ่ลงแน่ครับ เพราะมันต้องใช้เวลานะครับ บ่าวดินก็เอาลง เห็นหน่อไม้ก็จั่งว่าได้เอาลงครับ จริงๆ แล้วเบื้องหลังน่ะลำบากสุคนครับ <laughs> การหาหน่อไม้ ต้องเคลียร์พื้นที่ ต้องตีหนามออก จั่งสิได้ตั้งกล้องได้ครับ บืนบกบืนบากขึ้นโคกขึ้นดอนคือกันล่ะครับพี่น้องผม นะครับ ย่างหา ก็ได้หกเขาก็ตีหนามออกคือเก่าครับ ปลาไหมครับ เป็นยางไปยางมา พอเห็ดผึ้งอีตันครับ เบิ่งเนี่ย ตัน พอดีแกงใส่หน่อไม้ นี่ มีดอกหนึ่ง ครับ ตรงนี้เบิ่งคักๆ กระเทียมมันเกิด เบิ่งมาคักกะบ่เห็นนี่
โอ้ กำลังงาม
พอได้แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ พอได้แกงอยู่ครับ มื้อนี้ครับ จะต้องหาเก็บ ก็พอเห็ดผึ้งอีตันหมู่หนึ่ง พอได้แกงใส่นี่ครับ พอได้แกง ใส่หน่อไม้
ขอนกัน เถาบ่หน่อย
บ่
แต่ว่าขอนทับ
ขอนทับปีเลดเป็ด
เออ โอ้
นี่หยังเนาะบาน นี่หยัง
อันนี้ข้าง
น้ำแท่งตา
ให้มันเลือดออก
ดอกงามบ่ ฮะ บ่ได้แกง โอ้ย พี่เดดอกนึง ใช่
ข้างใน
ว้า บ่เห็น เกือบเหยียบ ดอกนี้บ่าวดินก็บ่เห็น บ่าวโจเห็นครับ โอ้ย เห็ดอันนี้แกงแซ่บๆ เลยครับพี่น้อง เพิ่นบ่เปื่อยครับ เพิ่นแบบว่าเพิ่นจะแข็งกรุบๆ เลยครับ นะ เก็บไปเก็บมาก็ได้แกงซ้ำมานี่ครับ นะ แต่ก่อนเพิ่นออกอยู่แถวนี่ แบบหลายเลยล่ะ มันเป็นถอดไข่พี่น้อง พาด ดอกเพิ่น นี่ดอกหนึ่ง พอได้แกงใส่หน่อไม้กัน มีอีกอยู่บ่ เอา ดอกนี่
ไปขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ นั่นนี่พี่น้อง ตันครับ ตัน
ปากมันนี่
ขึ้นตัน นี่ดอก พี่น้อง เพิ่นก็แห้งอยากออกบ้างเนี่ย
เขาเจ้าเที่ยวขึ้นมา
พี่น้องครับ บ่าวดินกับบ่าวโจก็สิพากันย่างกลับละครับ ต่างว่ามาเลาะดงเลาะป่าเบิ่งเห็ดนำครับ แถวนี้ก็เป็นแต่บ่เห็นเห็ดผึ้งอยู่ค่าออกดีเด้อ ไป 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 หาอยากหากินเสิร์ฟมือพี่น้อง ก็ออก ป่าใหญ่อยู่เด้ แต่คือจั่งมีฮอยคนเคลียร์นี่ พุ้นเบิ่งแหน่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศอีสานบ้านเฮา อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเลาะดงย่างป่าเล่น โอ้ย ลมว่อยๆ ครับ ลมกะพัด วีวี หน่อไม้ก็ได้บ่หลายดอกครับมื้อนี้ ก็มีชาวบ้านเพิ่นมาหา เลยพอดี พอดีพากันมาพ้อเห็ด เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งคุณตันครับ <laughs> เห็ดผึ้งอีตัน พอได้แกงใส่ครับ จั่งซี้ตั๊วละครับ เข้าป่าเข้าดง บ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวสองครับ บ่ได้แนวสองก็ได้แนวสาม บ่ได้แนวสามก็ได้แนวสี่ พอได้แกง หาอยากหากิน ใส่ปากใส่ท้องพี่น้อง แถวนี้มันเป็นตาออกเห็ดผึ้งข้ามดีแท้ อุ้ย ปลาตั้งสี่ตัวแล้วมันออก เบิ่งกันนะ ข้าวนึงก่อน
เหยียบไหนเนาะ คือเลียตีนเจ้าของเนาะ
หาหน่อไม้ หน่อไม้คนกับเขามาแล้วล่ะครับ แต่ก็ได้พอแกงครับ ซ้ำสิแกงเนี่ยบืดครับ ก็เลยพากันมาพ้อเห็ดผึ้งขมกับเห็ดผึ้งอิตันนะครับ สิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ เนี่ย ต้มน้ำหนึ่งจืดๆ อันนี้ต้มน้ำเดียวกับแกงได้เลยครับ เห็ดผึ้งขมนี่ก็เชื่อว่าบ่แซ่บเด้อครับ นี่แกงใส่หน่อไม้สุดยอดคือกันครับ แซ่บคือกันครับพี่น้อง บ่าวดินก็สิได้กลับแล้วครับ กับบ่าวโจครับ ครับผม บ่าวดินก็สิได้กลับแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็ได้เห็ดผึ้งอิตัน เห็ดผึ้งขม หน่อไม้ก็ได้ครับ ไปแกงใส่กันครับ พอได้อยากได้กินนะครับ ได้เข้าป่าเข้าดงก็มีแฮงแล้วครับ แต่ละมื้ออยู่บ้านบ่เป็นครับ คันอยู่ซื่อๆก็ไข้โลดครับ คันมาก็ดูๆก็ไข้คือกันครับ ยุงเจาะยุงกินครับพี่น้อง <laughs> ครับ บ่าวดินขอบคุณ ขอบคุณแม่ๆ FC ขอบคุณทุกๆแฮงเอิกแฮงใจนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบ่อน พี่น้องทางลาว เอื้อยอ้ายชายหญิงบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ แม่ๆ FC พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างแดน ที่จากครอบครัวถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงาน ไปสู่ชีวิตทางต่างแดนก็ขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณสิ่งของ ขอบคุณการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบแม่ๆ FC นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาฮอดซุมื้อนี้ครับ บ่าวดินก็เป็นบ่าวดินคือเก่าครับ บ่ได้ลืมนะครับ บ่าวดินก็คือบ่าวดินคือเก่าครับ บางเทื่อการตอบคอมเมนต์ก็อาจจะช้าแหน่ เพราะว่าบ่าวดินก็หลายอย่างครับ บ่จักแม่ บ่จักยาย บ่จักไฮ่จักนา จักงัวจักควายครับพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวครับ ส่วนสิแล้วเวียก เน็ตก็บ่ดีครับ อยู่ท่งอยู่ท่านะครับ อยู่ป่าอยู่ดงนะครับ เน็ตก็บ่ค่อยดี กว่าจะโหลดคลิป กว่าจะตัดคลิป กว่าสิอันใดก็ยากไปเบิดครับพี่น้อง บ่าวดินขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ ฮักแพงพี่น้องผมครับ สวัสดีครับ
ครับ